สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนสบายดียามแลงๆเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเพราะว่าแต่ละมื้อก็อยู่เฮือนคือเก่าหั้นแหละสิมาหาเกลือไก่ยามแลงแล้วก็ไปลิ้นนำเด็กน้อยเนาะก็อยู่กับมิวกี้คือเก่าแหละพี่น้องชีวิตประจำวันก็ได้เนาะโอเค ไปหาเกลือไก่กันเลยนะพี่น้องเด็กมาเลย
โอ้ย สบายดีพี่น้องอยากเข้าห้องได้นี่ฮะ
อยากเข้าห้อง
ลงดิละเออ
โอ้ย ลงนะแม่ป้าบ่ลงแต่แอววันนี้เพื่อนพี่น้อง
โอ้
ลงแต่แอว มีไว้ใช้เบิ่งเพิ่นเพิ่นอยากเข้าห้องพ่อชัย
มึงแม่นี่ลมนี่นาได้นี่
เออสวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีจ้า
เออสวัสดีจ้า ฮ้อนหลาย
พี่มาสวัสดีจ้านะพ่อชัยพี่
สบายดีจ้าไว้สบายดีจ้าปะลุงไว้
ลิ้นอยู่โลกอยากเข้าไปเห็นยัง
เข้าไปมันฮ้อนมันเปลืองหัน
เที่ยวแต่อยากเข้าพักก็ออก
ให้ดับแล้ว
บ่มีไฟ
คำพ่อใช้เข้ายังวะเนาะพ่อใช้บ่เข้าก็อยากคุมเข้าเช้านี่พญาเพิ่น อันนี้เด้
อะไร
จะเข้าไปโดดเตียง
เพิ่นอยากเข้าไปโดดเตียงแล้วผัดเอ็นเย็นเด้
อ้าว กุญแจไว้ให้เพิ่นไปจอดนะ
เอาไหมกุญแจคอกรถ
แกะ มาไปใช้
ชื่อกุญแจใหม่
เออ
ชิมมะม่วงก็เด้อ
เห็นใช่บ่หมากมันไม่ใช่หมาก
เอาหันเจ้าก็บ่แม่นเอา น้ำฮะ
อุ้มพอใช้ก็พอแห้งไงเมื่อกี้ยังไม่ให้อุ้มอยู่
เอ้ย
อุ้มเขาเดียวก็ปวดแขนเลยพี่น้องบ่ฮอด10 นาทีซ้ำเช้านี่ก็ล่มหน้า
เอาไม้มาให้แน่ เอาไม้มาให้แน่
แดงจึงขึงไม่ก็นักแท้ๆไม่ฮะ
เอาอีกนะ
บ่เอาไม้ตัวสั้นๆนะ
เออ
อุ้ยตัวจะสั่นมันหักเลยค่ายวานได้ ก็คือไก่เบิ่งเด็กน้อยทากมัน อีละสวัสดีจ้าปะลุง เออพอขึ้นมักม่วง พอขึ้นมักม่วงมักม่วงมันมีอยู่ น้อยเดียวนะพี่น้องแต่มันดอกเห็นดอกมันอยู่ช่องสามพัวนะ สามสี่พวงนะแต่บ่ฮู้หมากมันสิมีจักหมาก เออขึ้นมักม่วงขึ้นมักม่วง เย็นแต่นะห่มกกอันนี้แหละ แต่ว่ากลางเว้นก็บ่ค่อยพาเด็กน้อยมาเพราะว่ามาก็เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ยอมนั่งลิ้นเลย เห็นบ่
ไอ้วะบอกไอ้วะ
เออกูเห็นแต่โตสั่นกว่านี่
โอ้ ย
<laughs> พอดีแล้วชาวชำนี่ฮะไม่ฮักหมดเลยเห็นแต่โตสั่นบ่เห็นตัวนี้ว่ะมันอยู่ในกอมะขามเนาะตัวนี้เนาะจังใส่ตัวหนักๆอันนั้นซะ
ได้ เอ้า ไม่ได้ตัวน้องนักขนม
เออ มันยังบ่แห้งค่ะ มามามาลูกแม่ไปเกลือไก่นี่ลูก
โอ้มันยังบ่ลูกครบขาครบแข้งเจ้านี่เต็มไปหมดเลย
ไปย่างลิ้นนะพลอยชายไป ย่างลิ้นไปทุกเพื่อนพากันอาบน้ำละ
กระโดดกระโดดกระโดดสไลเดอร์โลหน้าพุบบันนี้ให้ว่า
อาบน้ำ สระหัวแต่ว่ามื้อแลงสิอาบอีกอยู่เพราะว่า ค่ำๆก่อนนอนก็อาบอีกมันร้อน
ง่าได้ง่าทั้งนั้นมีติ
พาเบิ่งหมกม่วง ม่วงกระซอ พี่กายนี่ กินชุกก็จนอันนั้นเนาะขนาดมันเป็นบางงาก็ได้ ให้ผมเพิ่นแห้งก่อนจังสิมัดให้มื้อแลงก็อาบอีกอาบมื้อหนึ่งเท่าไดลบ ลงนะแม่บ่ลงแต่ตักเลยบัดนี้สิไปเกลือไก่
ถ้าบ่ลงคลิปลงแต่เที่ยงป้านนี่เขาก็ได้น้อยเดียว
โอ้ยพอดีแบตเบิดซื่ออากาศร้อนสิแห้งกระเต็กเด้อพี่น้อง สัญญาณเน็ตบ้านเฮาบ่ดีท่าน โคตรแพงเลยคุมื้อนี่แล้วก็ค่าเบอร์ก็จะก็ เอาเบอร์ละ 3,000 กีบต่อเดือนบางคนเติมเข้าไปก็เท่าใดเถื่อก็ฮัก ก็มีแต่เสียกับเสียค่ะแต่สัญญาณบ่ดีอากาศร้อนนี่โทรศัพท์ร้อนแห้งกระเต็กเนาะ โทรศัพท์ร้อนเนี่ยเป็นมือก็บ่ลงพี่น้องเอ้ยสัญญาณมันบ่ดีก็พอแห้งแล้วโทรศัพท์ร้อนก็มันเออเลอไปเลย
มีหน่วยเลย
ใช้
ขนาดเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังก็ยังร้อนโทรศัพท์อากาศมันร้อนแฮง
เด่น หนึ่งสอง สามมา
สระผมให้เพิ่นแล้วก็ยังสิอาบอีกดอกเทื่อหนึ่ง
ไม่คุกลงมาที่หัวลุดหัวนี่เด้อ
ไม่เสียบหัวลงมาบ่ <laughs> ตกมันอันนั้นได้ มันชูงมันก็ตก ฮะเด้พี่น้องม่วงอย่าไปอันนั้นเด้อหรอกเด้อ
เด่น
พอดีกินเท่านี้ยางมันสิถึกปากอยากยา
อย่ากัดเด้อ
กัดย
อย่า
ยางมันสิกัดปากปากเปื่อยไปแล้วนะฮะ ฮะเด้หาปูปะปูปะซ้ำสิกินแล้วนะซ้ำสิกับมันส้มเนาะ
พอแล้ว เด้อเบิ่งใหม่นี่
ยังมีอยู่ที่หม่วงๆเทิงอันนี้
เบิ่งบ่ นี่แล้วงานน่ะก็บอกลายมากนะ
อะไร
เบิดแล้ว
งานนี้บ่ได้
บ่มีเลย
เลือแต่งานนั้น
เบิดเท่านี้พี่น้อง
มีอยู่สามยังเหลืออยู่
กกตัวน่ะก็งานในเน็ตหนึ่งกินเบิดตั้งแต่มันหมากก่อนใหม่ๆตัวน่ะอันนี้มันหมากน้ำ
หนึ่งหน่วย
อุ้ยอันนี้ก็เจ็ดหน่วยก็บ่ได้กินนะ
ลัง ส้มเลยอย่าได้ลูกอย่ายางมันอย่าไปถูใส่ ยางมันสิกัดเนื้อเจ้านะคงเพิ่นให้ นี่เจ็บมือแล้วค่ะ
ป้า
สูงหั่นแหละขึ้นก็ขึ้นยากเลย เพราะว่า
หน้าเป็นยัง
พ่อคอยบักออกนอกงานนี่กับงาตัวนี้
ล้มแล้วยังว่ากระโดด
กระโดดไม่ใช่
กระโดด ไปกันมา
นั่งอันนั้นเด้นั่งขอบอ่างอาบน้ำค่ะ
โอ้ ย
แล้วก็โดดตก
กระโดดกระโดดแล้วก็ตก ให้บัดไป
คอโบคอมโบเอา
แล้วก็อัน
เอาได้คนอย่างไปเอาลูกกาวให้ถอยเมื่อกี้
มองได้ตายโลดบาดนี้
โพดแล้วไอ้เด็กจะเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ เหี่ยวกับเปียกเปียนี่ไปอยู่ในหาเถื่อเจ้านี่ จักไปชักขยะ
มาแม่ไปเอาเกิบมาให้มาลงลูกลงย่างเองลูกย่างเอง มันย่านมึงเข้าห้องแอร์ปะมัน
ไปไปไป ไปเห็น
บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าลิ้นอยู่ไปลิ้นอยู่ไป
แม่จะดูแทบแก้วก่อน
ลิ้นท่าไป
มาพี่มาพี่นะพี่มาขี่เดี๋ยว เจอไก่ ไปเจอไก่ก่อนสามก่อน เจอไก่ เจอไก่เด้อ ขี่ไปเลย อีลากเลยไปเจอไก่อีกนะ หืม หืม กูเกินว่าตัวอะไร ไป ไป เจอไก่เด้อ
ง่วงได้
เกลือไก่เด้อ
โอ้ยไก่ใหญ่เหยียบคอไก่น้อย โอ้ยมันลูกโอ้ยมัน บอยแก้ว กินแล้ววะอุ่นท้อง
กินแล้วแหละธรรมดา เย็น
ป้า มุดดินครบได้ลูกมุดดินครบตีนได้ วางมุดดินครบตีน
นางมุดครบเด้อ
ย่านบ่มุดดินครบตีนนะบ่
มุดครบเด้อลูกเด้อ แม่นแม่นแม่นเออเออเออ
มุดดินครบได้มิวกี้ ใส่จุ่มน้อยๆโอ้ยเข้าไป อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดเดี๋ยวเอาให้เด้อเดี๋ยวเอาให้เด้อ แล้วเขาเปลือกไก่ใหญ่ใหญ่ ปวกไม่ได้หอชามอันนั้น ถือกูถีบเชียว โอ้ โอ้ยถึงผู้ชาย ไอ้ไอ้ เออเกลือเกลือเกลือเออโอ้ยมันโอ้ยมันเออมันยาลูกยา จับแต่ที่จับแต่ไก่นี่แน่เมื่อกี้ฮะ ยาป้าไปกินอาหารเลย พอแล้วพอแล้ว
เกลือผมว่ามันเทติดมานี่ไง
พอแล้วเททิ้งไปหัน พอแล้ว ไก่ใหญ่แค่กินก่อนหมูเขาขาว เช้าในชุดเพิ่น ชุดเพิ่น ไม่ยัง ฮะ นี่มันกินเนี่ย ว้า ชาวมิวกี้ หมุดดินสิครบอย่านั่งคักไรนี่หมุดดินไต่อยู่อยู่อยู่ลุกลุกลุก ปะไก่ลูกปะมันกินอาหารนะแม่ปะ ปะปะ ปะไว้มิวกี้ไว้ปะปล่อยปล่อยไปตัวนี้ปล่อยไปลูกปล่อยไป อุ้ย หอมไก่หอมกาไปเบิดเลยบ่บ่บ่พอพอ พอเชื้อโรคฮะ หอมเอาดัง เอาปากจุปาก โหโหโหพอมันแพงไก่น้อยมิวกี้ฮะ อย่าบีบมันแห้งลูกอย่าบีบมันแห้ง ปล่อยมันซะ กว่าเพิ่นสิยอมปะแห้งแล้วผมได้แม่มัดให้ ผมตึงหยึงอยู่วีเลย มันตึงหยึง ผมมิวกี้มันเส้นใหญ่เส้นแข็งเด้
ฮอดตลาดดงพุ้นแหละ มันมาสองคน
เออ เจ้าก็ไปตลาดดงพุ้นจ้ะ อาบน้ำบ่ทันได้ ซื้อหยัง
มันบ่เข้าใส่
อ่ะ ยังบ่ได้เข้าอยู่ตินะ
2% ตั้งแต่มันไปถิ่มไว้
ปอ มันเป็นนำหยังอีกบัดนี้ เสียเงินหลายต่อแล้วหาเนาะ โตนลงน้ำอีกเลย อาบน้ำบ่ทันเฮิงไปโดดลงน้ำอีกเลย ส่งเปียกเบิด ย่างเฮ็ดดากบิดอีกได้ไหม ดมเบิ่งดู ย่างย่างไปใช้มะกล้วยสุก ย่างย่างไปเด้ มะกล้วยสุกนี่เด้ เห็นกล้องแล้วย่าเลยพี่น้อง บ่เห็นกล้องแล้วเฮ็ดเอา เฮ็ดย่างแกว่งแอว เฮ็ดดากบิดบิด เฮ็ดอีกดู ย่างอีกดู ย่างดากบิดให้เบิ่งดู เห็นแม่จับกล้องแล้วย่า ย่างเฮ็ดดากบิดอีกดู ไปไว้ <laughs> นี่พี่น้องเฮ็ดบ่ซั่นล่ะพี่น้อง ย่างเฮ็ดบ่ซั่นแหละ ไผบ่ได้สอน เฮ็ดเองเพิ่นน่ะ ลางเทื่อย่างระยะไกลเติบเฮ็ดเอาสิแหละ แอวนะ เฮ็ดแอวบิดไปบิดมา เออ บักปุ้งแตกแล้วลูก เอว บ่อปลาบ่มีปลาแล้วลูก ปลามันบ่ค่อยใหญ่ก็เลยหย่าละ 3 เดือนก็โตเด้ ถอยยังนี่ก็เลยแบบหย่าเลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย วีเลี้ยงปลาดุกนี่ เลี้ยงอยู่ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนกว่า มันยังบ่ใหญ่ก็เลยหย่าละ พอดีแบบเปลืองอาหารซื่อๆนะ ก็เกาะยังบ่มา ก็เกาะไปข้างนอก ก็เกาะนี่คือเอิ้นพ่อนะ อยากเอิ้นพ่อพ่อ เอิ้นบ่เป็น เป็นแต่ก็เกาะ เอิ้นแม่ดูซะ แม่ เอิ้นเป็นแต่แม่ เอิ้นพ่อยังบ่เป็น ลางเทื่อก็ป้อ ลางเทื่อก็เกาะเกาะ อันนี้เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดเอาเห็นบ่ เวลาย่างมีแต่เฮ็ดนั่นน่ะ ย่างดากบิดดู ย่างดากบิด โอเคพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านข่อยนี่ โอ้ย สัญญาณ เห็นตาปิบๆ ลงคลิปกว่าจะได้พี่น้องเอ้ย แตะเก่านะเนาะ อันตั้งแต่ปีกายนี่เป็นต้นมานี่ จักมันเป็นหยัง แต่เก่าหาพอทนเนี่ย แต่เก่าผัดยังแบบว่า สมมุติเฮาลงคลิปทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็ยังทันเนาะ แป๊บเดียวมันบ่ได้เฮิงปานใดก็ลง อันนี้ลงถิ่มไว้หลายชั่วโมงกว่าสิลงนะ ลางเทื่อแชทซื่อๆ เนาะ เฮาพิมพ์แชทส่งไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็ยังแบบค้างบ่ไป เบิ่งหยังก็บ่ได้เลย หนหวยแฮงกับอินเทอร์เน็ตนี่ เฮ้ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ย พบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ลงคลิปถิ่มไว้จักสิลงจักโมงจักหยังก็บ่ฮู้เนาะ เพราะอันนี้มันก็ค่ำเติบเลยเด้ เด้ตะเวน โอ้โห ตะเวนใช่แล้วเนี่ย ค่ำเติบแล้วเนาะลูกเนาะ เออ เออ โทรศัพท์ฮ้อนแฮง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกของพวกเฮาเนาะ พอได้สะสมรายได้ไปเทื่อละเล็กละน้อย ซื้อนมให้มิวกี้กินเก่งๆ เดี๋ยวนี้นะ อย่าเฮ็ด บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย ใหญ่เลย คือว่าอะไรใหญ่เลย กินเก่งๆ ไปแล้ว บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย หมูอยู่นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบายป้าลุง บ่สนละ